สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาชวนกรีดบอนไซมะพร้าวนะคะ ก็บรรยากาศดีสุดๆค่ะ นั่งอยู่ริมน้ำ แล้วก็อยู่ใต้ต้นมะพร้าวด้วย ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยว่าจะหล่น ใส่หัวหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เลย ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการกรีดบอนไซมะพร้าวนะคะ ที่ก่อนหน้านั้นนานแล้วเหมือนกันที่เคยพูดเลยว่าเคยเจอปัญหาไหมว่าเวลาที่เรากรีดแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เอ่อลำต้น หรือยอดที่ ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะค่อนข้างเล็กและแกรนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาจะมาเอ่อเสนอวิธีนะคะว่าทำยังไงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมว่าเวลาเรากรีดเนี่ย โดยทั่วไปเกือบทุกคนนะ เวลากรีดก็จะต้องมีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหม พอเรากรีดกราบออกไปอะค่ะ เราก็จะใช้วิธีการตัดแบบนี้ไปเลย ถูกต้องไหมคะ ใช่ไหมอ่ะ ถูกไหมนี่ เวลาที่เรากรีดกันเนี่ย เราก็จะกรีดแค่นี้ มันก็จะยิ่งทำให้ยอดที่ที่จะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย เหมือนกับว่าไม่มีพื้นที่ในการที่จะแทงยอดขึ้นมานะคะ ฉะนั้นวิธีกรีดก็คือเราต้องบากตรงนี้ค่ะ บากตรงนี้ บากตรงนี้ บากเพื่อให้เขามีพื้นที่ที่จะขยายลำต้นให้ใหญ่ได้นะคะ บากแบบนี้ไป แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้กาบ กาบใหม่ แล้วก็สร้างลำต้นให้มีลำต้นที่ใหญ่นะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะ แค่มาแวะบอกนะคะว่าวิธีการกรีด ขยายอย่างเงี้ยต้องต้องทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขยายตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มันมีพื้นที่ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาต ขออนุญาตอัดต่อเลยนะคะ เออ พอเราจะอัดคลิปเสร็จแล้ว เราก็มานั่งคิด เออ ไหนๆเรา เราก็กรีดแล้วเนาะ แล้วทำไมเรา เราไม่กรีดโชว์ไปเลยล่ะ นะคะ ก็ ก็มาดูกันเลยค่ะ อันนี้เพิ่งเปิดไป เรากรีดก็กรีดสองฝั่ง เปิดยอดค่ะ เปิดยอดให้เตี้ยนะคะ เรียบร้อยค่ะ กรีดเปิดยอดนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย กรีดเปิดยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นี่คือการกรีดเปิดยอดนะคะ โอเค ใบจริงมาแล้วค่ะ ตอนนี้ใบจริงมาแล้วนะ เห็นไหมคะ อย่ากรีดเอาจนหมดนะทุกคน โอเค ไป ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ